ไม่เต้นครับผม เพราะว่าถ้าไม่ถึงห้าห้าแสนเราไม่เต้น
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล ทุกคน
ทุกค
น่ารักมากเลยเหนื่อยกันไหมคะ
น เหนื่อยกันไหมครับเนี่ยฮะ
โอ้กอดกอด <laughs>
<laughs>
ไม่อูแงนะ
โอ้ทุกคนน่ารักมาก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราเห็นถึงความตั้งใจของทุกคนแล้วก็รู้ด้วยว่าทำไมมันถึงเหตุขัดข้องเพราะว่าคุณเพชรตัดเน็ต
รัก ใช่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 
<laughs>
ใช่คือคือคุณเพชรเห็นแล้วก็เลยตัดเน็ตไว้ก่อนเลย
เอ
ขอบคุณ ขออยากอยากจะพูดอะไรไหมอยากจะพูดอะไรไหม
อ แต่อูแง
โอ้โห
เห็นถึงความตั้งใจทุกคนนะคะแล้วก็จะน้องเกลเยลเยลเยล
โย
<laughs>
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราไปถึงไหนกันแล้วนะ
เก้าหกป่ะคะ
เก้าหกไหม
เก้าหก
สี่เก้าหกเหรอ
ใช่
สี่เก้าหกใช่ไหมโอ้ยดูมีแต่คนบอกว่าไม่เหนื่อยเลยมือเปี้ยแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้เขาบอกว่าฉันเจ็บนิ้วมากแต่ฉันสู้ฮือโอ้ขอบคุณนะ
<laughs> หน้านิ้วหน้านิ้วหน้านิ้ว
<laughs>
อ๋อเห็นทุกคนแบบว่าพยายามปั่นแบบทุกวันเลยอ่ะ
โอ้ทุกคนเห็นแล้วทุกคนคือแบบว่าขอบคุณนะครับ
<laughs> รักมากขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับโอ้โอ
เป็นห่วง ทุกคน <laughs> กลัวทุกคนเหนื่อย
กลัวทุกคนเจ็บนิ้ว
ใช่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 
ใช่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  โอ้นะครับทุกคนครับโอ้โอนะครับ
โอ้กอดก่อนนะกอดก่อนนะ
โอ้เขาบอกว่าทำทำเพื่อพวกเธอไม่เคยเหนื่อยเลยสักนิดโอ
อ๋อ้ ต้องเลย
โอ้โหไอ้เต้าทั้งหลายของพวกเรา
<laughs> เต้าโอวัลติน
โอ้ไอ้เต้าโอวัลตินพวกเราเห็นถึงความพยายามของทุกคนนะครับถ้างั้นวันที่เราไปโปรโมท
ยังไงคะ ใช่ ได้เดี๋ยวคุณเพชรจะเต้นยายแลมให้ดูนะคะ
ใช่เดี๋ยวคุณเพชรจะเต้นย้ายลำ แบ้
<laughs>
<laughs> ก็พวกเราอ่าได้เห็นแบบว่าความรักแล้วก็ทุกคนตั้งใจกันมากรู้ว่าเหนื่อยกันมากเพื่อเป็นแทนคำขอบคุณนะครับตามที่ก็มันขึ้นไปสี่เก้าหกเนาะ
ใช่
เราก็ถือว่าเราขอปัดขึ้นแล้วกันให้มันเป็นห้าแสน
ใช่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 
ขออนุญาตให้โอเคให้อ่าน้องมิ้นสามน้องมิ้นน้องมิ้น เอ้ย <laughs> ให้มิ้นสามารถเต้นน้องเกลได้อย่างถูกกฎหมายนะครับทุกคนครับ ก็เยอะเห็นทุกคนตั้งใจขนาดนี้ก็ก็ต้องยอมไหมอ่ะ
<laughs> ต้องยอมค่ะ
ต้องยอมแล้ว
เพราะว่าทุกคนเหนื่อยอ่ะ
โอ้
อ้าวทุกคนน่ะ อืม
เออ
A few moments later.
เขาบอกว่าให้มิลันใส่ชุดนี้เต้นท่าน้องเกลนะคะชุดสีแดงไม่อนุญาตครับ
ชุดไหนอ่ะ
ชุดสีแดงอ่ะ เดรสสีแดง ไม่อนุญาต ไม่อนุญาต ไม่อนุญาตครับ โอ้ ห้าศูนย์หกเค แล้วสำหรับดุจอัปสร อี พี สิบสี่ เพราะฉะนั้นก็ถูกกฎหมายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
<laughs>